ก้อยปลาเด้อจ้าพี่น้องจ้า ปลานิลสดๆ
บาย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 หากินเขาเด้อ มีได้พักเลยแต่นั่นไหน
ตะไคร้ใส่ข่าพี่น้อง
เออลืมซื้อหมักลิ้นเนาะ
เนี่ยเปิดเบียร์ปลาหามก่อน
หืมบ่มีเฮาเมื่อบาดเมื่อไหร่ แขวงัดโลด
แค่เอาจากนะ เนื้อปลาหั่นแล้วนะ งาม
เด้
เย็นเนาะ
อืม ซื้อหมักแรก
ในเก่ามันสิดังที่เรากิน หรือว่า
ใส่ตบมันนะบ่
อืม
เอาเลย
ใส่โต๊ะมันนำ
เอาคน30ปี
น้ำมันบ่น้อยบ่นะ
อืมหน่อยอยู่
เดี๋ยวมันเดือดจนเติม
เอามาเติมด้วย
ใส่
นี่เอากะละมังหาไปแล้ว คันสมซะก่อน
ไปซิวเรามีนาทีโซ่
ว้ายเรารวยได้เอซิว เรารวยคืออย่างนี้ช่วง
ตัวเราเนาะก็
ผัวเรากัน เราก็เป็นไปหน่อยเขาคือกันเนาะ
เราได้กล้อง
เราบ่ต้องใส่ดอกเดี๋ยวมันก็อันนี้มันสมเอง
อืม
เดี๋ยวคั่นให้มัน แข็งๆจักก่อน เฮ็ดจุ่มปลานี่แซ่บเลยจุ่มปลา ขออนุญาตใช้มือเด้อ
มือกระล่างอะไรแหละ
ล้างแล้วเรียบร้อย
ที่ทำใส่แว่นยังดี ขี่มอไซค์ไปไหนเรื่อยๆ
คั่นให้มันนั่น
เดือดแล้วพี่น้องจ้า
จึ๊งจึ๊ง
หอมเลยเด้ หิวข้าว <laughs> อันนั้นก็หั่นเครื่องเพิ่นเนาะพี่น้อง สิมีถั่วฝักยาว
ใส่ข่านำได้
มีข่าแล้วก็
ข่า เจ้าว่าจาง
เดินเด้อที่ทาง
อันนี้สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมสูตรบ้านข่อยกะแป๊บนึงเด้อ
บ่ตายตัว แล้วก็สิ
เอาน้ำส้มละตรงนี้ ได้ลวกอีกจักหน่อย
น้ำจิ้มมัน น้ำจิ้มมันบดสวีวีวิว
โอ้ยกะตำแป๊บนึง
นี่เด้เอามะนาวใส่มันก็สวีวีหูเนาะ
อืม
สิยากหยัง
หันต้นหอมลงบ่
อืม
ว่ามันเดือดก็ขึ้นมา
ก็สิยาก
น้ำจิ้มมันสวีวีวิว
พริก ต้นหอมมาเลยพี่นาง อันมักพริกกับอันนั้นมาเลย โอเค พอ
มีไปหรือว่า
ปลาแดก
ยัง
ไม่รู้
ลวกน้ำร้อนอีกเทื่อหนึ่ง
เพื่อ สุขสุขาอนามัย แบบว่าบ่กินดิบ เสียไว้จักหน้อย
กัน
พักน้ำร้อนไว้อีก
เออบอกให้เบิ้ลมาเล่าว่า
ฮะ เออบักพริกลืมหั่น
ใส่พริกลงไปเดี๋ยวเราค่อยหา
เพราะยันเผ็ด
สีมันแดงค่ะกันเลย
ยันเผ็ดมันเป็นเรื่องดอกเผ็ดเลยล่ะ
อยากกินเผ็ดอะไรได้ ลูกหัวโป
โอ้โหแต่ว่าผมมันน้อย
บ่เป็นหยัง
อันหนูเลยแต่ว่ากินนมแต่แรกๆเนี่ยบัดลงท้ายเจ้าสิเบื่อนม
บ่
จักแหละเฮาเบื่อนะเฮากินได้แต่
อย่ามันแยก
อีน้อยเฮากินได้3 แกลลอน
หุ่น
แกลลอนอันนี้
อืม
แล้วก็อย่าเลยเบื่อเลย
<laughs> เดี๋ยวเห็นฮอดบอลนี่ติ
นี่เราก็ชิมหอม
ต้นน้อย
ไม่ได้กิน
โอ้น้ำปลาพี่นะ
เดี๋ยวขอน้ำปลานะฮะ
น้ำปลามา
เส้นเน่าเขา ใครนี่
มันก็แซ่บแต่เนาะ
เอ้าก็บอกว่าให้ใส่บักนาวตั้งแต่โดน น้ำปลาร้าจักหน้อย
เนี่ยกินแม่หลังอยู่ เนี่ย
อืม อ่า
กินน้ำแน่
เออกินน้ำแน่
เดียวเดียวหนึ่ง
อ๋อ
ดูไปก่อน
โอเล่ก่อนเด้อบัดนี้
ไปน้ำแค่หลังไหน
มุนก็บ่เป็นหยังดอกกินเอง
<laughs> มันบ่อยากได้สมอันนั้นเลยมันก็เลยมุน
อืม บ่แม่นเฮาลวกน้ำสองเทื่อเด้ แล้วบ่เป็นหยังดอกเฮากินเอง จำเอา
อันนี้มักมุนเนาะพี่น้อง
<laughs> สูตรใหม่
สูตรบ่ตายโตเด้อพี่น้องจ๋า
ให้เลย
ก็แน่นี่แหละสูตร
แค่น้ำบอก
ใส่ซ้ำนี่ล่ะ ซิมเบิ่งก่อนเด้อ
ของอันนั้นเด้
คนหัวเขาบริหารตัว
บ่มีได สายเสียบบ่ ใส่จังไหม โอ้หมักพริกลืมหั่นพริก มีดมา มีด
คุณนางบอกว่าสาวพิมพาบ้านนาจะ
นั่นล่ะ
ไปพี่ เขามาหาเขามาหาน้องเลย
พอดีบัดนี้แซ่บ
ไทย
พอนะ
อืม
พอแล้วยังบ่ทันได้คนอยู่ นี่ก็เป็นลาบปลาได้เด้
ถ้าผู้เพิ่นมักอันเป็นชิ้นนะพี่น้องเพิ่นสิลวกน้ำบ่หลาย
อันนี้มักมุ่น
เพิ่น
ยันบ่อิ่ม
สิลวกน้ำร้อนบ่หลายเทื่อแล้วก็ใส่ส้มมะนาวหลายๆเนื้อปลามันสิหั่นๆ
อาหารแหละนี่ก็ได้
อืม
หั่นแหละแหละอ่ะไปพ่อบัดนี้จิ้มดูพี่นาง
ลาบปลา
ส่วนชงไทยอย่างงามเหมือน
หึ อ้ายสิบ่งามจังได๋กันบ่ได้ล้าน ผ่านยัง
โอเค
แล้วแล้วจ้าพี่น้องจ้า
หน้าตาเป็นแนวนี้แหละ
อันนี้ลาบปลา แล้วก็สิมีหอยแมงภู่
หวาน เอาไม่พูดนี่หวาน
แล้วก็สิมีต้มกระดูกปลาเนาะพี่น้องจ้า <laughs> แต่หลายที่สุดก็คือผักพี่น้องเอ้ยคุณนะ
เย็นครับ
<laughs> สวดจานเลย
บ่
กับข้าวเหนียว
ให้กิน
ครอบครัวเน้นๆผักกับข้าวเหนียว มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า
มันมีหมักเลนซ่
แซ่บๆ โอ้ย
เนาะ
น้ำต้มนะ
ส่วนพี่น้องกินฟัน
สวัสดีจ้ะพี่นาง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อจ้า
มาเลย
สบายดีพี่น้องสบายดี ได้ยินแต่เสียงด้วยจ้ะ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกัน
เขาว่ามันสูง
ความเพื่อน
เหนือเอา นั่นเด้ยังวะ
อืม
เอาอีกมีดนะ
อืมขี่รถเจ้านะใช้รถเจ้านะ
เจ้าพวนสูงนะ
อืมปล่อยไม่นี่ก็ได้
คนละวินหัว <laughs> วินหัวเบียร์เลยนู่นนะ อยากบ่มีงาน
แซ่บแซ่บ
แซ่บก็แซ่บก็กินแหละ เนาะ ถ้าจริงอะไปกินอยู่ร้านอาหารเขาก็เฮ็ดอันนี้แหละ
อืม
บางหม่องก็บ่แซ่บจ้า
ลูกโดดพี่น้อง
นั่นน่ะจะว่ามีแต่ เทิงแต่ผัก
เอาของอยู่ เรากำลังวิเคราะห์ว่าก้อยปลาเฮามันขาดหยังหั้นนะ
แซ่บแล้ว
เฮ็ดขายได้อยู่ได้เนาะ
เสียงว่าเฮ็ดเป็นอยู่บ่
น่ะก็เป็นอยู่แล้วล่ะน่ะ
หิวข้าวพี่น้อง
<laughs>
บ่ได้กินข้าวเที่ยง
เฮ็ดเป็นอยู่
ไปสถานทูตมาจน มืดพี่น้องเอ้ย
พักอีกวันเนาะ
อืม
เนาะผักกระถิน
อืม เฮาสะอ่อน
อืม
ร้านทางในน่ะได้นะ
เนาะ
คันร้านนั้นน่ะก็น้อยเดียว10 บาท
กินกับหอยแมงภู่ หวานแล้ว
กินกับข้าวปุ้นก็แซ่บผักกระเทศ ผักกระถิน
อืม
อืม
ผักหลายๆพี่น้องจ้า
เล่นดอกกับทางอันจะไปเด้อ อืม มันยังดอกมันฮ้อนเมื่อกี้นี่ค่ะ แต่กินน้ำแล้วอิ่ม
อืม
แต่เราอยากมาคอย
เป็นหยังก็
แต่เราอยากมาคอยจะไปนั่งดูกัน
เออมาไหม
อืม
มาไหม
อืม
มากค่ะ
มาจะเป็นกลาง
ต้องเนาะมา
อืม
คนนั่งนั่นก็ได้นะ
อืม
เดี๋ยวเขาสินั่งอยู่ก่อน
แย่งกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้องไม่ได้กินข้าวน้ำกันครับ กินข้าวแรงเอา เพราะว่าเขาอยู่หัน
<laughs>
เศร้าไปนะพี่น้อง
เมา โอ้ยเขาเวียนหัวเลยเนาะนะ
กินข้าวกินข้าว
นกพิกสวงแล้ว
มอมมอมเมีย
เอาเนาะเรื่องจะบ่เซิง
เออค่ะ บอกก็กันดอก แนะนำแบบสบายค่ะนะ ลบมุม เป็นยากเป็นยากที่บ่เป็นติ เป็นอยู่ ใช้ได้อยู่
คันยาติดมือพี่น้อง
สิได้เงิน
ยังสิใหญ่อยู่ กันว่า
กินปลากัน
มักกินแต่หมองมันบ่
พักกันเอง รสเด็ด
หมี่เนาะ
อืม
กินหมี่นะ แซ่บได้
พี่น้องได้ยังกินเนาะยำแรง ตอนนั้น มากินข้าวเป็นข้าวพิมพ์เลยจ้ะ บอก อือหือ
อืม
เฮ็ด
ช่วงนะ เก็บนาแต่เนื้อ ผักขมิ้นตะกี้ ยำกับเขา เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นบ่ล่ะ ชาวนาบ่ล่ะ
สิอึด
ฮะ
สิอึด
แม่นบ่เราชาวนาบ่ตัวเฮานะ
อ่ากันจังไรอยู่ เหมือนเฮานะ
นาโคกเนาะ
อืม
ทางไปนาโคกแห่งหลาย นาปูเสือ
มาปลูกไว้ดี
ฮะ
ปลากระเมก
อืม หนอนไม่เคยสิขุดได้ ถ้าบ่เอารถจก
อืม ยากเลย
เอารถแมคโคร ตะกี้จะเอามาปลูกแล้วเนี่ยชมเอามาปลูกได้งามๆอืมปลูกในหมองอันเล่าอันเด้
ผักขะเมกนะบ่
เราไปยังตัด
อืมไม่ได้ ตัด ตะกี้เราเอามาปลูกหมองหน้าของงานมันงามงามเลย ไม่พอมือมันอัน เฮือนเด้ อืมก็เลยพูดอ๋อ เราเคยเอามาปลูกคือกัน
อืม
เป็นไงแซ่บ
แซ่บอืม
อีพ่อบอกพูดมาหาตะมนา
อืม
กินกับหอยแมงภู่เนาะ
บางอย่างก็เช่นละอวบผักอะไร
อืม
อืม เออมันได้ไปหาเบิ่ง
อืม
ไปหาเบิ่งก่อน ฝีมือ ได้อีกบ่ ไปอีกวะ
เดี๋ยวก่อนก็ได้อันนั้น
ได้ละข่าวฮะ
นั่นอยู่ไป
ใส่กล่อง
ข่าวอยู่กองโต๊ะพี่น้อง
<laughs> ลูกใส่เด้ออันนั้นได้
และใส่ข่ามันจังหอม ใช้เนี่ยถูกแค่
อันนั้นละมักแบบลาบปลาดุก
อืม
น้ำไม่มีอะไรกินไหม
เอามาแล้ว นะครับ
ไปกระดูกง่าย
อืม ลองขอเสียง
เบอร์คือ แต่เบอร์ถึงให้ก่อน
เจ้าเนี่ยเยอะมากฮะอืม
อืม
เติมน้ำพี่น้องเติมน้ำเนาะ
อาบกันซะ
เบิ้งเขาจะเททั้ง
อืมแค่รู้ อันนี้
มันลวกกันเด้อ
เอาไปได้ กระดาษทิชชู่
สุดยอดเลย
เติมน้ำพี่น้องเติมน้ำ
หวดกันปอบได้
โอ้ย
ประธานโทษ ประธานโทษพี่ค่ะ
โอ้ยเสียเที่ยว
หืม
เสียเที่ยวเนาะ
จะเทียน
ไปสถานโทษเห็นแล้วว่ะ
เออมันกันเล่าอันหนาที่บอกเขาเนาะแบบ
อืม
อันนี้
บ่เราต้องไปอ่านเบิ่ง ข้อมูลมันก่อน
โมเมนต์แทนที่กันเฮ็ดได้บ่ได้น่าสิบอกเฮาว่าบ่ต้องให้เราเฮารอเสียเวลาหั่นนะ
รอหยังซุเจ้ารออั่น
อืม
ประกันสังคมเด็กน้อย อ๋อข้อยหาซุเจ้าบ่เห็นเพิ่น
อืมคือเนาะนางตะโกดอยู่ห้องบ่ว่า
อืม
ไปของน้ำ
บ่
จะเฮาไปเข้าห้องน้ำก็บ่ได้เฮิงปานใดนะย่างไปเข้าแล้วก็มา
ไปโทเลกันขั้นตัดเอา
อืม
อืม
เขาติดมือพี่น้องเอ้ย
กินไปกินมาก็แซ่บอีกเด้อ
อืม
เนาะ เริ่มนวลเริ่มละลาย
บริกินกาเพน
หึ
บริกินกาเพน
อืม
ต้มมันก็แซ่บ
อืม
อันเนาะข้าวยังอยู่เด้
อืมนี่ยังบ่ได้ว่าเสียดายบ่ได้
บ่ล้นเอาของข่อยไปบ่ฮะ
อืม
อืมเฮ็ดเป็นอยู่เดี๋ยว
มื้อนี้กล้าขอเรา
เดี๋ยวอัน
น่าขอซื้อแต่ข้าวเหนียวจะได้บ่
อืม
ได้เป็น
ได้ดอกครับ
อืมคะแนนเฮาซื้ออันนี้หั้นนะเขาเจ้าเราขายบ่ดีอยู่แล้ว อืม มันนี่สิมาเฮ็ดกับข้าวขายค่ะ เนาะ
อืม
ผ่านอยู่ได้ ผ่านอ่อนหมอ ตะกี้ก็มีแต่ซุมพ่อเฒ่าวงเลยเฮ็ดให้กิน คือเห็นตอนนั้น มื้ออันสรุปงานแล้วเนาะ หาข้าวกินอยู่ไสก็บ่มีมันเบิดบ่พอเราก็กินลาบปลา
เมื่อไหร่มาอิ่มนะ
เอ้ามื้อแล้วงานละอันร้านอิ่มหั่นเด้
เป็นหยังอะน่ะ
ที่ซุมเฮาขึ้นกินอยู่เทิงเรือนหั้นน่ะกับอีพ่อหั้นเด้ อืมลูกเบิดทุกคนขึ้นกินพุ่นหั้นนะบัดนี้ก้อยปลาแบบ มันบัดหลายพา
อืม
อืมบ่พอกันกินจังว่าแล่นหาอ้อมพานั่นพานี่เบิดซ้ำ
อืมใช่ครับ
อืมสะอ่อนผักกระถินน่ะ
อืมเนาะ เขาเจ้าขายอยู่ตลาดเยาวราชน่ะไม่ขึ้นอันนี้นะ
ใบมันหล่นเลยตะกร้า
อืม
อันนี้เฮาก็ได้มา
อืม
เฮาก็เอามา ขายยมราชแบบ คือว่าเนาะ
แซ่บ
เราก็ขายหลายมื้อ
อ่ะลาพี่น้องกัน
หึ
ลา
สนิทเลยเด้อจ้า คำสุดท้าย
มาลากแล้ว
อืม
มาลากแล้ว
อืม แล้วแหละ ไป อย่าไป
<laughs>